สวัสดีครับผม และแล้วก็มาถึงสัปดาห์สุดท้ายของปีนี้กันแล้วนะครับ และตามที่สัญญาไว้ในคลิปก่อน วันนี้ผมนำ สิบ อันดับธุรกิจดาวรุ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาแนะนำกันครับ เช่นเดียวกับธุรกิจดาวร่วง อันดับธุรกิจดาวรุ่งนี้ เป็นผลวิจัยจากสถาบันยุทธศาสตร์การค้า มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ซึ่งสำหรับธุรกิจดาวรุ่ง ไม่ได้แค่จัดอันดับเท่านั้น แต่ยังมีการเจาะลึกถึงปัจจัยต่างๆอีกด้วย โดย สิบ อันดับธุรกิจดาวรุ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายละเอียดดังนี้ เริ่มกันที่ top three ก่อนนะครับ ดาวรุ่งอันดับหนึ่ง คือธุรกิจการแพทย์และความงามครับ สำหรับเหตุผลที่คว้าอันดับหนึ่งไปครอง คือการเติบโตของสังคมผู้สูงอายุ การดูแลเรื่องความสวยงามของคนในปัจจุบัน การกลับมาให้บริการเต็มรูปแบบของคลินิกต่างๆ ไปจนถึงค่ารักษาพยาบาลที่ไม่สูงมากเมื่อเทียบกับคู่แข่งในภูมิภาค ประจวบเหมาะกับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่คาดว่าจะทยอยฟื้นตัว ดาวรุ่งอันดับสอง คือธุรกิจ E-commerce สำหรับอันดับสองนี้ผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยใช้บริการกันมาแล้ว โดยเหตุผลที่ธุรกิจ E-commerce ได้อันดับสอง คือผู้บริโภคหันมาใช้ช่องทางซื้อขายออนไลน์มากขึ้น ต้นทุนการซื้อขายออนไลน์ที่ต่ำกว่า ผู้ประกอบการที่เข้าสู่ธุรกิจนี้เองก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน ไปจนถึงการขยายตัวของชุมชนเมือง และการรีวิวสินค้าครับ ต่อมาคืออันดับสาม ที่มีด้วยกันถึงสามธุรกิจ คือธุรกิจโซเชียลมีเดียและออนไลน์เอนเตอร์เทนเมนต์ ธุรกิจด้านฟินเทคและการชำระเงินฝากระบบเทคโนโลยี และธุรกิจงานคอนเสิร์ต มหกรรมจัดแสดงสินค้า และอีเวนต์ครับ มาเริ่มกันที่ธุรกิจโซเชียลมีเดีย เหตุผลคือประชาชนรับชมรายการต่างๆผ่านช่องทางออนไลน์มากขึ้น ช่องทางสื่อสารที่มากขึ้น เข้าถึงได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และการโฆษณาผ่านอินฟลูเอนเซอร์ที่มากขึ้น ส่วนธุรกิจฟินเทค เหตุผลคือความหลากหลายทางธุรกรรมการเงินที่เพิ่มขึ้น แนวโน้มการใช้เทคโนโลยีที่มากขึ้น และการละเว้นค่าธรรมเนียมต่างๆ และสุดท้ายของอันดับสาม ธุรกิจงานคอนเสิร์ต งานจัดแสดงสินค้า และอีเวนต์ ที่เป็นผลจากการเปิดประเทศจนงานต่างๆเริ่มฟื้นตัว การรับชมงานออนไลน์ การสนับสนุนของภาครัฐ และผู้บริโภคที่ต้องการร่วมงานหลังจากไม่ได้ร่วมมานานครับ ส่วนอันดับที่ สี่ถึงสิบ มีดังนี้ อันดับสี่ ธุรกิจจัดทำคอนเทนต์ยูทูบเบอร์ รีวิวสินค้า และอินฟลูเอนเซอร์ และธุรกิจโฆษณา และสื่อออนไลน์ อันดับห้า ธุรกิจแพลตฟอร์ม และธุรกิจแมทชิ่ง อันดับหก ธุรกิจประกันภัย ประกันชีวิต และธุรกิจบันเทิงยามค่ำคืน อันดับเจ็ด ธุรกิจท่องเที่ยว และธุรกิจโมเดิร์นเทรด อันดับแปด ธุรกิจโลจิสติกส์ ธุรกิจตู้หยอดเหรียญ ธุรกิจอีสปอร์ต อันดับ เก้า ธุรกิจอาหารเสริม ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม และอันดับสุดท้าย อันดับ สิบ ธุรกิจยานยนต์ ธุรกิจความเชื่อ สายมู หมอดู ฮวงจุ้ย ธุรกิจบันเทิง และธุรกิจเกี่ยวกับกัญชาครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ สิบ ธุรกิจดาวรุ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นไงบ้างครับ ใครทำธุรกิจไหน เห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไง และจะรุ่งจริงไหม รอชมกันนะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้แล้ว ถ้าเช่นนั้นก็ขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้า และพบกันใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจฟังรายการครั้งถัดไป สามารถกด Subscribe ได้ที่ M Report Channel วงในอุตสาหกรรม และพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ